สดๆ ใหม่ๆ เลยครับผม ได้โลอยู่หรอกครับ อ๋อ ตัวกำลังงามอยู่ครับผม ไปนำกันครับ ดูพี่น้อง บางหลังก็บ่ได้ไปยามครับ ครับ ไทบ้านอิสานครับผม สวัสดีอ้ายน้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินครับผม วันนี้ก็พาพี่พาน้องมายามจั่นครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ 5 โมงกว่าๆ แล้วครับ 5 โมงจะ 6 โมงเย็นแล้วครับผม ที่ตอนเช้าติดธุระครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งยามมื้อแลงครับผม จักสิยามแล้วบ่บ่ครับนี่ มันจะค่ำก่อนละครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับ มื้อเช้าก็บ่ได้มาเบิ่งครับผม มีแต่เวียกไปครับผม ติดงานครับ มาลุ้นกันครับ หลังนี้ก็ยังอยู่ดีครับผม บ่ลั่นเลยครับ โอ้ ค่ำ ค่ำลง ค่ำลงแล้วครับพี่น้อง จักสิทัน ยามจั่นทันบ่นี่ครับ ยังอยู่ดีครับผม โอ้ ปลาใหญ่บ่อน ยังให้บ่ครับพี่น้อง ขนาดตอนเช้าบ่ได้มายามเลยนี่ครับ บ่ลั่นครับ ตัวนี้ก็ได้พี่น้อง ยังอยู่ดีครับ เดี๋ยวไปต่อไม้สวนปาล์มเลยครับ คำว่าทันครับผม แล้วก็สิลงไปสวนยางเลยครับ ต่อไม้สวนปาล์มกันครับพี่น้อง วันนี้สิหมานบ่ครับ นานแล้วครับ ไม้สวนปาล์มบ่ลั่นเลยครับผม แสงแดดก็ใกล้จะมืดแล้วครับ วันนี้สิยามทันบ่นี่ครับพี่น้อง ค่ำเร็วๆ เลยครับ บ่ได้ค่ำนะ นะครับ แดดใกล้ๆ สิพ้นต้นไม้แล้วครับ ยังอยู่ดีครับผม ต่อครับ เบิ่งหลังเลยครับพี่น้อง ยังอยู่ดีอยู่ครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับ รู้แล้วครับพี่น้อง อากาศก็เป็นสีมืดๆ เด้อครับพี่น้อง โอ้ ลั่นนะครับ บ่ได้ลั่นหลายมื้อแล้วนะครับ ตรงนี้ ไปเบิ่งครับ แค่มีตู้บ่ล่ะครับ เดี๋ยวลุ้นครับพี่น้อง โอ้ย หนามพี่น้อง โตปลาพี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับผม ปลาค่อน้อยครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง โอ้ ครับ อยู่สูงนะครับ หลังนี้ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ย่างเพลินนะครับ เมื่อกี้ผมก็ เรียบร้อยครับผม ลั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งเลยครับ ไม่ครับ ไม้ตะปูออกเลยครับผมพี่น้อง โอ้ น้ำก็ขุ่นเลยครับ มีแต้มแน่นอนครับผมพี่น้อง บ่ดิ้นครับ เขาบ่ดิ้นบ่หยังเลยครับพี่น้อง ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว ลุ้นครับ ลุ้น อู้ อู้ ครับพี่น้อง โอเคอยู่ครับ ตัวงามอยู่ครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนครับพี่น้อง ขึ้นไปเทิงก่อนครับผม อ๋อ ตัวกำลังงามอยู่ครับผม ประมาณครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง หลังนะครับผม อยู่สวนยางน้อยครับ อันนี้ก็บ่ลั่นหลายมื้อเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ดวงดีครับผม ลั่นครับพี่น้อง เหลียวไปเห็นลั่นเลยครับผม แต่บ่รู้ว่าลั่นแล้วสิมีหยังล่ะครับ เพราะว่ามันเขินน้ำแล้วไหมครับพี่น้อง มีก็แม่นปูเด้อผมว่า เพราะว่าบ่เปียกบ่หยังเลยครับ แล้วก็ลั่นเป่าแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามันน้ำตื้นแล้วครับพี่น้อง มีแต่ปูครับผม ปูเข้าครับ มันเขินน้ำแล้วครับพี่น้อง เบิ่งตัวทางไกลก็ครับนี่ มืดอยู่เลยครับมื้อนี้พี่น้อง ตอนผมย่างไปข้างบนนะครับ เดินไปอยู่ข้างบนนะครับ ยังบ่ทันลั่นครับ เพิ่งจะลั่นเมื่อ 10 นาทีก่อนนี่แหละครับนี่ ผมก็ยังแปลกใจอยู่ เอ้า ผมเบิ่งเมื่อกี้นี่มันบ่ลั่นครับพี่น้อง ผมก็เลยย่างผ่าน ย่างผ่าน ขากลับมาผมก็เลยเหลียวเบิ่งอีกครับ เพราะว่ามันมืดแล้วไงครับ โอ้โห พี่น้อง ผมจะให้พี่น้องลุ้นไปนำกันครับ ดูพี่น้อง ตัวยังใหญ่อยู่เลยครับผม โอ้ ตัวยังใหญ่เลยครับ ผมได้เอาขึ้นข้างบนพุ้นละครับพี่น้อง มันสิบ่ได้มันครับ เพราะว่ามันใกล้น้ำนี่ครับพี่น้อง เราไปเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เทิงครับผม หาหม่องแปนๆ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ <coughs> เบิ่งเลยครับ โอ้โหครับพี่น้อง สดๆ ใหม่ๆ เลยครับผม ได้โลอยู่ดอกครับ ประมาณโล 2 แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง โอ้ โล 2 บ่อยู่ดอกครับพี่น้อง หมานๆ ครับ พี่น้อง ให้เบิ่ง เปิดให้พี่น้องให้น้องเบิ่งผลงานเย็นนี้ครับผม ตอนเช้าบ่ได้ไปครับ บางหลังก็บ่ได้ไปยามครับ ครับผม แล้วครับ ได้ตัวมืดๆ นะครับ โล 2 อยู่ครับพี่น้อง ครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวที่เหลือไว้ลุ้นมื้ออื่นเช้าครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยเด้อครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขังปลาก่อนครับพี่น้อง